สวัสดีครับทุกๆท่านหลังจากที่คลองไส้ไก่ของผมนะครับได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ทีนี้ก็มีพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับผมก็เลย ลองเอาไม้ด่างมาปลูกดูนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นบอนกระดาษด่างที่ลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับผม กับบอนที่ปลูกในกระถางนี่ครับตัวนี้จะเป็นด่างน้อยนะครับผมซึ่งผมจะเริ่มทำ เอ่อ จะเริ่มทำตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมนะครับผมทุกท่านแล้วก็ อีกหนึ่งเดือนนะครับจะมาอัปเดตให้เบิ่งถึงความเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับผม นี่ครับ จะลองไม้ด่างดูนะครับผม ในการปลูก ตรงบริเวณริมคลองไส้ไก่นะครับผม ซึ่ง นี่ครับ กวักใบโพด่างต้นนี้นะครับ เห็นบ่ครับปลูกมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วยังบ่งามเลยนะครับผมเนาะก็เลยเอามาลงดินบริเวณที่มีความชุ่มชื้นนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมสังเกตได้จากต้นกระดาษเขียวของผมนะครับผมซึ่งปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานานจนต้นเพิ่น โทรมแล้วก็ เพิ่นเหี่ยว ที่ครับจนยอดทะลุตายไปนะครับปรากฏว่า เอ่อผมขุดทะลุตรงนี้มานะครับผม นี่ครับ ผมขุดทะลุตรงนี้มาเพื่อให้น้ำไหลผ่านบริเวณดาดเขียวนะครับ นี่ครับปรากฏว่าตอนนี้นะครับผม นี่ครับดูความแตกต่างตอนที่เพิ่นใกล้จะตายนะครับผมทุกท่านตอนนี้ แตกยอดแตกหน่อขึ้นเต็มเลยนะครับผมทุกท่านซึ่ง เป็นอย่างที่น่าพอใจนะครับผมทุกท่านก็เลย อยากลอง เอาต้นที่ด่างนะครับลองมาปลูก ดู เพื่อวันข้างหน้านั้นถ้าได้ผลอีหลีก็จะทำคลองไส้ไก่อย่างนี้ไปเลยก็ ปลูก ไม้ด่างบริเวณรอบคลองนะครับอันนี้เป็นบททดสอบที่ น่าสนใจอีก สำหรับคนที่ บ่มีเวลานะครับผมทุกท่านซึ่ง ต้นนี้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับต้นที่ บนกระดาษเขียวนะครับผมซึ่งเปรียบเทียบกับ ต้นที่บริอยู่ใกล้คลองนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ยังบ่งอกเลยครับผมทุกท่านปรากฏว่ายังเหี่ยวแห้งอยู่เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือ จุดสังเกตหนึ่งครับผมที่ผมดู ในการที่ทำคลองใส่ไก่นะครับผมทุกท่านและก็ล่าสุดนะครับผมก็จะลอง เอ่อเอาบอนสีนะครับผมเนาะซึ่ง เอาบอนสีแบบบ้านๆนะครับมาลงไว้นะครับ แล้วก็จะมี การชำ อันนี้จะเป็น กิ่งพักคะหรือว่ากิ่งชะอมนั่นเองนะครับผมจะชำไว้อย่างนี้เลยนะครับ ให้เพิ่นแตกรากขึ้นมาแล้วค่อยเอาไปปลูก ข้างนอกนะครับอันนี้จะเป็นการ ลดวิธีการการปักชำนะครับผมทุกท่านซึ่ง เอ่อจะทำให้เป็นบ่ออนุบาลได้เลยนะครับผมทุกท่าน ลองติดตามผลในครั้งนี้ดูนะครับ ว่าบอนกระดาษด่างที่ผมเอามาลองปลูกไว้นี้จะโตทัน ต้นที่ ด่างน้อยที่ต้นใหญ่กว่านะครับผมทุกท่านซึ่ง บริเวณนี้เดี๋ยวประมาณอีกสักหนึ่งเดือนนะครับจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ สำหรับพืชพวก สวนครัวนะครับผมเป็นที่น่าพอใจนะครับตอนนี้พริกผมนะครับผม นี่ครับ เป็นที่น่าพอใจมากเลยนะครับผมตอนนี้แตกยอดออกเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมสำหรับพริกโบราณที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสักหนึ่งเดือนนะครับก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับไม้ด่างที่ผมปลูกไว้ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับถ้ามันได้ผลยังไงเดี๋ยวก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ